สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ถ้าใครชอบตุ๊กฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์วันนี้ตุ๊กไม่ได้แบ่งแยกสถานะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้ามาในวันนี้ก็ เอ่อ สามารถดูได้เลยนะคะ บางทีมันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะก่อนอื่นนะคะ ชาวธาตุลมตุ๊กขอดูภาพรวมของคุณใน สอง วีคหลังก่อนค่ะ โอเค ไพ่สองถ้วย ไพ่ The World อืม อ่ะ ถ้าคุณมีคู่เนี่ย ตุ๊กก็มองว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนหนึ่งที่โฟกัสในเรื่องความรักกันนะคะ แล้วก็ความรักเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไปในแบบที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกินความคาดหมายไปสักนิดนึงนะคะ แบบมันอาจจะดีไปเลยหรืออาจจะแย่ไปเลยก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมซิว่าจริงๆแล้วชาวธาตุลมเนี่ยคิดอะไรอยู่ แม่ โอเค ไพ่ไม่แย่นะ มา มาดูกันหน่อย โอเค เอาเป็นภาพรวมเนี่ยของ อืม ชาวธาตุลมเนี่ย ตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่าถ้าคนมีคู่นะ ตุ๊กว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการเซอร์ไพรส์ การทำอะไร แต่ว่าไพ่มันก็แอบไปในทางที่เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ เอ่อ มันไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ด้วยนะ เออ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไปดูเจาะความรักอย่างเดียวนะ แต่ถ้าเอาเป็นภาพรวมอ่ะ มันก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ คือถามว่าช่วงสองวีคหลังอ่ะ ตุ๊กว่าคุณอาจจะ เอ่อ มีแบบพลังงานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ ที่แบบว่าทำให้คุณที่ต้องคิดต้องจัดการอะไรอย่างเงี้ย เยอะเป็นพิเศษนะคะ บางคนนี่ก็แบบเหมือนกับว่ามันมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่แฮปปี้กับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของคู่อะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนเนี่ย เอ่อ ในช่วงสองวีคเนี้ยมันก็อาจจะมีคนเข้ามาแต่ว่าเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา แล้วตอนแรกเรารู้สึกว่าเราน่าจะเข้ากับเขาได้ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่ความคิดของเราตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างนะคะ แล้วก็ในหลายๆคนนะคะ มันจะมีในเรื่องของความพยายามหรือความแบบการทำอะไรเพื่อไปให้ในถึงจุดที่เราต้องการอะ แบบมีโกของเราว่าเราอยากทำแบบนี้ให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ <coughs> แต่ว่า เอ่อ ตุ๊กว่ามันเหมือนกับว่าความรักมันก็ยุ่ง การงานมันก็ยุ่ง แล้วก็ยังมีเรื่องของแบบอุปสรรคอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาอีกที่ต้องฝ่าฟันในเรื่องของแบบ แต่ไม่ใช่เวลานะ ตุ๊กจะบอกว่าในช่วงสองวีคเนี้ย คุณมีเวลาในการทำอะไรหลายๆอย่างให้สามารถลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่ว่าไอ้กว่าจะลุล่วงไปได้อะ มันเหมือนมีปัญหามีอุปสรรคเนี่ยเข้ามาค่อนข้างที่จะพอสมควร แล้วก็บางอย่างมันเหมือนกับว่าเราจะต้องแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าจะต้องแบบ ตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะ เรื่องบางเรื่องเหมือนกับว่าเราจะเงียบๆเราใช้สมองไม่ได้ แต่ว่าเรื่องบางเรื่องเหมือนต้องใช้กำลังหรือใช้พลังงานเข้าสู้อ่ะ มันเหมือนกับว่าบางเรื่องอ่ะเราก็ต้องไฟเพื่อตัวเราเองอะไรแบบนี้นะคะ อย่างนั้น เอ่อ ขอดูเกี่ยวกับเรื่องความรักโดยเฉพาะเลย สองวีคเนี้ย ขอดูหน่อยค่ะ ความรักในสองวีคนี้ อืม หนึ่งไม้เท้า reverse ค่ะ สองดาบ reverse โอ้ มันมีเรื่องให้ต้องพูดอะ มัน มันเหมือนมีเรื่องให้ต้องเคลียร์ มีเรื่องให้ ให้ต้องแบบถามให้ชัดเจนนะคะว่าอะไรยังไง อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตุกว่าเดือนนี้ถ้าโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะ มันมีในเรื่องของคนที่เข้ามาหรือคนที่ดิวอยู่อะ เขาทำบางอย่างให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเขานะคะ แต่เราอะแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอะมั่นใจที่จะเลือกคนคนนี้นะ เราอยากที่จะเลือกคนคนนี้ แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวคนคนนี้ เพราะเขาแบบ เอ่อ บางคนนะคะ มีคนเข้ามาแต่ว่าเขาทำตัวออกห่าง ทำตัวเหินห่าง หรือคนมีคู่ก็ได้นะคะ มันมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนทำตัวเหินห่าง ทำอะไรแบบ ลับๆล่อๆทำอะไรมีลับลมคมใน หรือแบบมีบางอย่างที่เรามีฟีลเหมือนรู้สึกว่าถูกแบบ กดอยู่ในสภาวะจำยอม หรือแบบถูกแบบ ลดความสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในความรู้สึกของเราอะ คือโดยเฉพาะคนที่แบบโสดหรือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มันจะมีความรู้สึกเหมือน เฮ้ย ที่เขาไม่ action กับเราเนี่ย เป็นเพราะเขามีคนอื่นคุยหรือเปล่าเนี่ย มันจะ มันจะมีคือความรู้สึกแบบนี้ แล้วก็หลายๆคนนะคะ อาจจะจับได้ว่าคนของเราไปคุยกับคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบยังแบบยังไม่ move on จากคนเก่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือเหมือนเราเป็นคนที่มั่นคง แล้วก็ชัดเจนในเรื่องของความรัก แต่กับคนเนี้ยกลับเป็นคนที่ ไม่มีความชัดเจนอะไรเลยในเรื่องของความสัมพันธ์หรือความก้าวหน้า บางคนเป็นคู่กันแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนแบบเราก็เป็นแฟนที่แบบย่ำอยู่กับที่อะแบบใครถามว่าจะแต่งกันเมื่อไหร่จะย้ายไปอยู่กันเมื่อไหร่จะมีลูกกันเมื่อไหร่คือแบบเราไม่สามารถตอบได้เพราะมันเหมือนแบบเป็นเท่าเนี้ยเป็นได้แค่เนี้ยมันมันจะมีฟีล อะไรแบบนี้นะคะมันเป็นฟีลของการแบบน้อยใจด้วยแต่ว่ามันก็มีความรู้สึกแบบต้องพูดออกไปอะตุ๊กว่าเดือนนี้บางทีเราชาวธาตุลมเองอะค่ะอาจจะสื่อสารอะไรออกไปหรือพูดอะไรออกไปในเชิงที่ว่าตกลงเนี่ยเราเป็นอะไรกันตกลงเธอคิดถึงอนาคตร่วมกันไหมหรือตกลงเธอชอบแค่นี้ฉันจะต้องยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมันมีฟีลของความรู้สึกแบบก็รู้สึกเสียใจอะแอบเสียใจที่ที่เธอไม่ได้คิดอะไรไปไกลหรือแอบเสียใจที่รู้สึกว่าอนาคตของเราแบบว่า คือมันเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นอนาคตของเราอ่ะมันเป็นอนาคตของเธอคนเดียวหรือของฉันคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีฟีลแบบนี้เกิดขึ้นด้วยอย่างนั้นเดี๋ยวเราดูขอดูคนที่เกี่ยวพันกับชาวธาตุลมหน่อย ขอดูคนที่เกี่ยวพันกับชาวธาตุลมหน่อยค่ะ นะไพ่ขึ้นห้าถ้วยค่ะ Knight ถ้วย Reverse อืม The Magician The Fool The High Priestess สิบดาบ Reverse The Tower The World Reverse Queen of Cups อืมเอาอย่างนี้นะ ใครที่แบบคบชาวต่างชาติชาวต่างภาษา ตุกว่ามันมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เรา มันอาจจะไม่ work ในอนาคตค่ะ อย่างเช่นแบบบางคนภาษาเราอาจจะไม่แตะไม่ไม่ไม่สามารถคุยกันได้ smooth อะไรเงี้ย หรือกับบางคนเองถ้าภาษาคุยกันได้ smooth ก็หมายถึงแบบเรื่องสัมมาอาชีพของเราหรือชีวิตความเป็นอยู่ของเราที่มันมีบางอย่างที่ตัวเขาอะรู้สึกได้ว่ามันอาจจะ ไม่เหมาะที่จะ ลงเอยกันน่ะนะคะ แล้วก็ คนคนนี้ตุ๊กว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนนิสัยดีคนหนึ่งนะ แต่ตุ๊กว่าด้วยชีวิตเขาตอนนี้เหมาะที่จะอยู่เป็นโสดมากกว่า คือเหมือนแบบเข้าใจ feel เหมือนคนที่แบบว่าเออฉันอยากมีแฟนนะ แต่ฉันอยากมีแฟนแค่ตอนเลิกงานอะหรือฉันอยากแค่มีแฟนในช่วงวันที่ฉันว่างอะเออวันอื่นฉันไม่ได้อยากคอยมาต้องมาคอยนั่ง take care หรือต้องคอยมาแบบเอาใจหรือต้องคอยมาดูว่าเฮ้ยแฟนโกรธหรือเปล่าที่ฉันไม่ตอบข้อความอะแล้วก็บางคนเนี่ยถ้าเกิดเป็นแฟนกันอยู่แล้วหรือแต่งงานกันแล้วอะตุ๊กว่ามันจะมี feel ถึงความถึงเขาที่ เออ เหมือนชอบทำอะไรคนเดียวมากกว่าหรือแบบ กินข้าวชอบกินข้าวคนเดียวทำอะไรก็ไม่บอกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันยังมี feel ของความเป็นแบบนี้อยู่แต่ว่ามันไม่ได้มีเรื่องของคนอื่นมือที่สามหรืออะไรเข้ามาค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันเหมือนเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่ เขา เขาไม่ได้มองการไกลอ่ะคนคนนี้อาจจะเคยเป็นคนที่มองการไกลนะถ้าสมมติคุณเพิ่งเริ่มคบกันอ่ะ ก่อนหน้านี้เขาคงอยากมีแฟนแล้วก็มองการไกลแหละว่าเออถ้าแต่งงานกันอะไรยังไงแต่ว่าพอเขาคบกับเราไปได้สักพักอะค่ะเขาจะมี feel ถึงความรู้สึกว่าอืมเขาอาจจะไม่ได้เหมาะกับการมีแฟนสักเท่าไหร่เพราะเขาอาจจะ ยัง take care คุณได้ไม่ดีแล้วก็ไม่อยากให้คุณต้องมานั่งแบบเสียใจหรือต้องมานั่งคาดหวังอะไรในตัวเขาอะไรแบบเนี้ยแล้วไพ่ของเขาอะก็เป็นคนที่ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ด้วยนะเขาก็แบบใช้ชีวิตแบบ วันต่อวันน่ะไม่ได้มองในอนาคตหรือคาดคะเนอะไรแต่ว่าตอนหลังๆเขาเริ่มรู้แล้วว่าบางอย่างมันไม่ match แล้วก็ในหลายๆคนนะคะเอ่อในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีคนอื่นที่เข้ามาให้แบบ ข้อคิดเห็นนะว่าเขารู้สึกว่าเออคุณอาจจะไม่ใช่บางทีไพ่อาจจะ vice versa ก็ได้นะแบบคุณอาจจะยังไม่เหมาะกับเขาเพราะว่าอันนู้นอันนี้หรือว่าดูแล้วคุณกับเขาน่าจะเข้ากันยังไม่ค่อยได้เพราะว่าแบบนั้นแบบนี้แต่ว่ามันเป็นความเห็นของคนภายนอกที่แบบมองเราทั้งสองคนนะคะซึ่งบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าไม่นะเราเข้ากันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอคนภายนอกมองอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเออคุณอ่ะอาจจะเป็นคนที่พยายามในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดคุณแบบใช้ชีวิตแบบเป็นธรรมชาติของคุณบางทีคุณอาจจะรับความเป็นตัวคนของคนคนนี้ไม่ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ตุ๊กว่าเขาเป็นคนที่ มันมีบางอย่างที่เขาไม่ได้เก่งอะค่ะเออมันอาจจะเป็นแบบเขาไม่ใช่คนโรแมนติกอะอย่างเช่นหรือเขาเป็นคนทำงานไม่เก่งหรือมันมีบางอย่างที่ในความสัมพันธ์เนี้ยที่มันรู้สึกไม่ค่อยเติมเต็มหรือเขาเป็นคนคุยไม่เก่งหรือเขาเป็นคนไม่กล้าแสดงออกอะไรแบบเนี้ยคือตุ๊กมองว่า ในช่วงสองวีคเนี้ยคนความสัมพันธ์เนี้ยนะคะกับคนคนเนี้ย ตัวเขาเองอะค่ะ เอ่อถ้าใครที่คบกันมาสักระยะหรือคุยกันมาสักระยะอะไรอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกได้ว่าคุณอาจจะยังไม่เคยคุยเรื่องอะไรที่มันแบบ ที่มันเหมือนเป็นเรื่องในอนาคตกันจริงๆแบบเฮ้ยเคยคิดไหมถ้าเราสองคนแต่งงานกันแล้วจะเป็นยังไงหรือในอนาคตถ้าเรามีลูกแล้วจะเป็นยังไงหรือแบบถ้าเราย้ายมาอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าใครที่แบบชาวต่างชาติต่างภาษานะเออมันมันเป็นฟีลอย่างเงี้ยแล้วก็ตุ๊กมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอะไม่ได้รู้สึกว่าพยายามเขาพยายามใช้ชีวิตแบบธรรมชาติแล้วพยายามแบบ balance ความสัมพันธ์นี้ให้ได้จริงๆอะไม่ใช่ว่าเขาคนนี้ไม่พยายามในความสัมพันธ์นะแต่ตุ๊กว่าเขาพยายามในแบบที่ในอนาคตอะเราจะต้องไม่ฝืนมันตั้งแต่แรกอะเออแล้วเขาก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามัน มันอาจจะไม่ได้คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ หน้าตาดีนะแบบผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบตาเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะด้วยแล้วก็ตุ๊กว่าเขามีลักษณะของคนที่ทำอะไรรูทีนอะในแต่ละวันอะมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าอืมไอความรูทีนของเขาบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับชาวธาตุลมแล้วก็อาจจะเป็นตัวถ่วงของชาวธาตุลมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมเหมือนเพิ่งเพิ่งคิดได้อ่ะอ่ะขอดู บทสรุปของชาวธาตุลมในช่วงสองวีคสุดท้ายหน่อยค่ะ เป็นไพ่ The Wheel of Fortune ค่ะ สองถ้วยตุกว่ายังไงก็ได้ไปต่อนะมันมันจะได้พูดคุยกันน่ะมันจะได้พูดคุยกันแต่ว่า ความสัมพันธ์มันเหมือนมันจะลดทอนลงไปอะตุกคิดว่าเอางี้นะคะคนที่เป็นแฟนกันคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนโสดที่มีคนเข้ามาก็ตามความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะยังไปต่อค่ะแต่คุณจะสัมผัสได้ว่ามันมีอะไรบางอย่างสำหรับเขาที่มันน้อยลงไปอย่างเช่นเราเคยคุยกันทุกวันก็อาจจะไม่ได้คุยกันทุกวันหรือเขาอาจจะตอบช้าลงแต่ว่าใดๆเขาไม่ได้มีใครนะคะแต่เขาจะใช้พยายามใช้ชีวิตของเขาอะให้คุณเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆเขาเป็นแบบนี้นะ ความสัมพันธ์ของเราสองคนน่ะ เขาเคยพยายามและฝืนตัวเองแล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาจะกลับมาเป็นแบบธรรมชาติในแบบของเขานะอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็บอกนะ พูดคุยกันนะอะไรเงี้ยนะคะ ตุ๊กว่าความสัมพันธ์นี้มันจะลดทอนความรู้สึกของคนทั้งสองคนลงค่ะ ตัวคุณเองอาจจะเริ่มรู้สึกแบบ ก็ยังรักเขาแหละ ลมอ่ะก็ยังรักเขาแหละ แต่ว่ามันก็เหมือนมีความกังวลใจอ่ะ ตุ๊กว่าคุณจะแบบ บางทีนะ คุณอาจจะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ส่องแฟนตัวเองเลย หรือไม่ส่องคนคุยเลยว่าเขาจะเป็นยังไงหรืออะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้คุณจะเริ่มส่องเริ่มอะไรแล้ว แล้วบางคนอ่ะก็อาจจะไปเห็นว่า เฮ้ยเหมือน ยิ่งถ้าเป็นคนคุยนะ ทำไมรู้สึกเหมือนเขาแบบมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เหมือนเขาแบบ เริ่มไม่เล่าอะไรบางอย่างให้เราฟัง แบบเขาไปนู่นไปนี่มาหรืออะไรเงี้ย หรือแบบเริ่มเห็นเขาไปกับกลุ่มเพื่อนแล้วมีแบบคนหน้าใหม่เข้ามาในชีวิตเขาอะไรเงี้ย แต่ทำไมเราไม่รู้หรือบางคนแม้กระทั่งมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะ ตุ๊กก็มองว่าตัวธาตุลมเองอะ บางคนอาจจะแบบ ก็รู้แหละว่าคนนี้ใช่ ก็รู้แหละว่าฉันรักคนคนนี้ แต่บางทีมันห่างไกลกันเหลือเกิน หรือเขาแบบไม่ได้มีแบบ bare minimum อะไรกับเรา แบบไม่ได้มี standard ของความแบบเป็นแฟนให้กับเราได้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ลองเปิด choice เปิดตัวเลือกอะไรใหม่ๆด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วบางคนก็อาจจะมีแบบ ต่อให้คุณมีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีคนเข้ามาหา แต่ว่าก็ต้องแอบระวังคนที่เข้ามาหานิดนึงนะคะ เพราะบางทีเขาอาจจะเข้ามาเพราะว่าแบบอ่ะเราอาจจะเป็นคนหน้าตาดี หรือเราอาจจะเป็นคนในแบบที่ที่เขาชอบ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบตัวตนของเราจริงๆ เช่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่เนี่ยมันแสดงออกในเรื่องของแบบความเป็นตัวตนของเราอะเหมือนกับว่า คนที่เราดีลอยู่แฟนเราคนคุยอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้รู้สึกว่า ตลอดเวลาที่เราคุยกันหรือคบกันน่ะ คุณเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวคุณเองอะ เขามีความรู้สึกว่าเหมือนลมอะพยายามที่จะ ประคองความสัมพันธ์นี้ ซึ่งเขาเข้าใจนะคะ เพราะว่าเขารู้ได้ว่าเออคุณรักเขาชอบเขาแหละ คุณเลยต้องพยายามแบบ ทำอะไรก็ได้ให้เขาชอบอะ แต่เขาแค่รู้สึกว่ามันมีสักครั้งไหมที่คุณจะเป็นธรรมชาติในแบบของคุณเองอะไรแบบนี้นะคะเออ โอเค ไพ่ให้ Divine Feminine ค่ะ เอ่อ บางทีแล้วอะอาจจะต้องใช้เสน่ห์เพิ่มนิดนึงนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะต้องแบบเพิ่มพลังเสน่ห์ของตัวเรา นะคะ แบบพยายามแบบบริหารเสน่ห์ของตัวเรานิดนึงนะคะ แล้วก็บางอย่างเราอาจจะต้อง ลดทอนถอยลงมา คือ feminine energy เนี่ยมันเป็นพลังงานที่บางทีพอดิบพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งก็ต้องลุก บางครั้งก็ต้องรับอะ เราอาจจะต้องแบบ เอ่อ บางครั้งก็ต้องลดทอนความรักความชอบกับเขาลงมานิดนึง แล้วก็ในบางครั้งอาจจะต้องแสดงการบริหารเสน่ห์ของเราอะไรอย่างเงี้ยด้วยในเวลาเดียวกัน มันถึงจะทำให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อและเป็นไปด้วยดีค่ะ Sadness and isolate ตุ๊กว่าตอนนี้มันยังไม่ได้มีปัญหาแบบ ถึงขนาดแบบนี่คือฟางเส้นสุดท้ายและคงต้องจบกันแล้วกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เอ่อ ตุ๊กว่ายังยังไม่ขนาดนั้น มันมันยังไม่เป็น มันยังไม่เป็นแบบนั้นนะคะ แต่ว่า เออ มันก็ ไม่ได้ happy สักเท่าไหร่ แล้วก็ไพ่ให้ Crown ค่ะ ก็มันยังมีความไม่แน่นอนอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นแบบ มันเป็นช่วงที่จิตใจของคนทั้งคู่ไม่ค่อยชัดเจน โดยเฉพาะตัวเขานะ เอ่อ แฟนคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้จิตใจของเขามันไม่ค่อยชัดเจนว่า เฮ้ย เขา happy ไหมที่มีเราหรือแบบ ตุ๊กว่าเขา happy ที่มีคุณ แต่เขาแค่ไม่ happy กับ ความสัมพันธ์ของเราที่มันอาจจะบางอย่าง อาจจะทัศนคติ เชื้อชาติ ความเป็นอยู่ การเลี้ยงดูหรืออะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามัน มันเหมือนคนละขั้วไปหน่อยอะไรเงี้ย แล้วมันอาจจะปรับยากอะไรเงี้ยในความรู้สึกของเขานะคะ เพราะฉะนั้นแบบตุ๊กว่าเดือนสองวีคเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของการพูดคุยแล้วก็ลองปรับจูนกันอีกครั้งอะไรเงี้ย มันไม่ถึงกับตัดค่ะ แต่ว่ามันก็มีวี่แววหรือส่อเค้ามาแล้วว่าถ้าในอนาคตเราจะต้องจบกันนะคงไม่ได้เลิกกันเพราะมือที่สามหรือไม่ได้รักกัน แต่อาจจะเลิกกันหรือจบกันด้วยปัจจัยอย่างอื่นที่เขามองดูแล้วว่ามันไม่ work นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้ชาวธาตุลมมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ
คุณเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดหรือเปล่าคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการที่ง่ายที่สุดนะคะ หรือเราเรียกกันว่าทฤษฎี สามหกเก้า ค่ะ ด้วยสมุด Manifest สามหกเก้า สมุดเล่มนี้นะคะ จะช่วยคุณเชื่อมต่อกับสิ่งที่คุณต้องการได้มากขึ้น เพียงแค่คุณโฟกัส ขอบคุณ จินตนาการ และเขียนมันลงไปค่ะ แต่อย่าลืมว่าคุณต้องลงมือทำและเชื่อว่าคุณได้รับสิ่งนั้นแล้วด้วยนะคะ และถ้าคุณทำอย่างถูกวิธี สม่ำเสมอ และจดจ่อในการเขียน สมองจะสร้างคลื่นความถี่ที่เป็นบวก เพื่อส่งต่อความรู้สึกขอบคุณของเราออกไปยังจักรวาล ทฤษฎีนี้อาจจะต้องใช้เวลาและความเชื่อนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถทำได้อย่างเสมอและโฟกัสได้ถูก คุณอาจจะได้รับผลลัพธ์ที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ ทฤษฎีนี้อาจจะต้องเขียนซ้ำในเรื่องเดียวกันถึง ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วเปลี่ยนเรื่องใหม่ หนึ่งเล่มอาจจะต่อหนึ่งเรื่องก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเลย แต่อยู่ที่ว่าการกระทำของคุณนั้นมันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการหรือไม่ ไม่กังวลใจและไม่หมกมุ่น แต่เชื่อว่าเราจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ อันนี้คือคีย์หลักเลยของการใช้ทฤษฎีนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ